ตอนนี้เราจะไปไหนนะแม่
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สถานี King Cross เราเพิ่งขึ้นจากสถานี King Cross ที่เป็น Underground
ต้องการไปกินคอร์สจริงๆใช่ไหม
ทางขวา ใช่ เรากำลังจะไป King Cross ที่เป็นสถานี King Cross ที่เราจะไปที่ Cambridge จริงๆไป Cambridge มันสามารถไปได้สองสถานีนะลูก ไปเซนต์แพนคลาสก็ได้ แต่เที่ยวที่เราจะไปเราจะไปจากสถานี King Cross
หมู
เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อตั๋วเลยเซนต์แพนคลาสก็อีกสถานีหนึ่งลูก เซนต์แพนคลาสอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นก็คือตรงที่มันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ตรงนู้นนะลูก ดูป้ายก่อนข้างบน Cambridge ต้องแปดโมงสิบสองต้องเป็นแพลตฟอร์มที่เก้าอ่ะ
อ่านี่คือการซื้อตั๋ว
เรา ใช่แล้วก็เลือกลอนดอนลอนดอนอะไรก็ได้เราไม่จำเป็นต้องระบุเลือกอะไรก็ได้ค่ะเดี๋ยวมันขึ้นมาเอง ถ้าเกิดว่าเงี้ยบางทีมันมีตัวเลือกที่มันดีกว่าให้เราไงคะ
อ่า อ่า
อ่านเลือกเวลาแปดโมงนะคะเป็น Open Return ใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
add rail card ไปแล้วเนาะ
อืม มันเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม
จะไม่เห็น
อันนี้ของเซนต์แพนคลาสเห็นไหมคะตอนแปดโมงแต่มันต้องต่อหนึ่งต่อ
อืม อืม
เราก็ไปไป train นี้ สี่สิบเก้า minute direct เนาะเลือกนี้ไหม
อืม อืม
ส่วนลดรวม railcard จาก หกสิบสองจุดสองห้าเหลือ สามสิบแปดจุดหกห้า โอเค ดู price breakdown เห็นไหมไม่มีค่าธรรมเนียม ปกติจริงๆ มันต้องมีค่าธรรมเนียมแต่ถ้าเกิดเราซื้อเช้าวันที่เราจะเดินทางมันจะไม่มีค่าธรรมเนียมอ่าแล้วก็ลงเข้าที่หน้า
อืม อืม โอเค
payment แล้วเขาก็จะบอกว่า open ticket ถ้าเกิดเราไม่ทันรอบแปดโมงสิบสองเราก็ยังเดินทางได้รอบช่วงแปดโมงยี่สิบอะไรเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆขากลับก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราไปที่แพลตฟอร์มเก้าตอนแปดโมงสิบสอง
อ่า
ส่วนแพลตฟอร์มเก้าสิบสามสี่อยู่ตรงนู้น
อ่า เมื่อกี้เราก็ติดบัตรผ่านเข้ามาฝั่งนี้เนาะ ได้ คิว อาร์ code มาติดฝั่งนี้
นั่นไงมาแล้วเขียนลงมาแล้ว
อันนี้เจ้าหน้าที่ก็เราเอาเอารถเข็นเข้ามาติดตั้งอยู่
อันค่ะไปเจอเลยค่ะ
มันก็เหมือนรถไฟที่มันเป็น National Rail อ่ะ มันก็จะมีแบบโต๊ะที่นั่งอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยค่ะ เหมือนกับที่เราไปส่งลูกทุกวันน่ะ แล้วมันก็จะมีโต๊ะด้วยเรารีบขึ้นดีกว่า
ไปเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายข้างบน
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำแล้วตอนเข้ามาข้างในมันมีห้อง baby change แล้วบอกว่าอันนี้คือจุดเปลี่ยนเด็กเด็กไหนดื้อก็ไปสลับกัน Nursery nurse เหรอ
เนอร์เซอรี่
พยาบาล
ไม่ใช่เนอร์เซอรี่ไม่ได้แบบพยาบาลเนอร์เซอรี่มันคือที่เลี้ยงเด็ก
นี่มันที่เลี้ยงพยาบาลเนอะถ้าเป็นที่เลี้ยงเด็กมันต้องชายเซอรี่ใช่ไหมโอ
เงียบมากเช้าวันเสาร์วันนี้เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งอันนี้ราคาอาหารที่ร้าน Co-op ที่ Cambridge
ได้เนี้ย
โอ้ยแซนด์วิชน่ากินจังเลยอ่ะป๊าป๊าโค้กไซส์น่ารักขนมขาไก่ถูกปอนด์เดียว
เอาไหมแม่เอาไหม
หนึ่งจุดหนึ่งปอนด์เลโอน้ำแอปเปิลไหม apple juice
เอาแอปเปิ้ลไม่ใช่หรอ
อันนี้เราอยู่ที่ Downing College ตึกสวยมากเลยโออยากมาเรียนที่นี่นะ Cambridge ตอนนี้ฝนตกให้เด็กก็มีเสื้อที่กันฝนได้มาด้วยวันนี้ ตรงนี้เป็น Museum of Zoology อันนี้เป็น University of Cambridge Downing Site มี Museum ตึกรอบๆตรงนี้เขาก็จะแบ่งเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นคณะอย่างเงี้ย Anatomy Building Archaeology Building Pathology แสดงว่าแถวๆนี้น่าจะเป็น
ไปกันเถอะ อ๋อเลโอ
area ของคณะแพทย์อะไรอย่างงี้ป่ะ
เวลาที่ไหนตรงนี้เอง
ไปไปดูตลาดกันดีกว่า ดูซิมีอะไรบ้าง ตรงนี้มีชีส
Nope.
แล้วก็มีผักมีผลไม้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เป็น candy ไง
อะไรเนี่ย
ผักสักอย่างหนึ่งอะที่ในห้างไม่มี ตรงนี้ร้านขายถั่ว ขายชาค่ะ ธัญพืช โอ้ลาลา ครัวซองน่ากินมากเลย
จริงๆเนี่ย
ครัวซอง
ดูไบครัวซอง
ดูไบช็อกโกแลต
อะไรอืม
อร่อยไหม
ลองไปใกล้ๆ
feel เหมือนกินไอติมอะความหวานความหอมประมาณนั้นอะ
กินละ
ไม่ต้องไปไหนเลย เดินแถวนี้ก็ได้ของกินแล้ว อาหารที่นี่ไม่ได้แพงเลยอะป๊าชีสเค้กแค่ สามจุดห้า เองอะ Can I get um cheesecake? Let's burn. เอากาแฟไหม Thank you. พีนังชาก๋วยเตี๋ยว
อะไรคือชา
มันเหมือนผัดไทยเขาบอกว่ามันเหมือนผัดไทย สิบสามปอนด์ใช่ไหมคะ ก็ห้าร้อยหกสิบ ขอดมหน่อย เหมือนผัดไทยอะ
ไม่อ่ะ
หนึ่งร้อยคะแนน ให้เท่าไหร่
ร้อยเต็มร้อย
อ๋อ แสดงว่าอร่อย กินเลย ชิมเลย
พอแล้วเดี๋ยวมันตกเปรี้ยวอ่ะ
ไม่ชอบชีสเค้กแบบเปรี้ยว
อืม
อันนี้เป็น Saint Mary Church
นาฬิกาที่ แม่
โบสถ์ Great Saint Mary
นี่ไงถึงแล้ว Isaac Newton Apple Tree
อันนี้คือต้นแอปเปิลใช่ไหม
Please keep off the grass โปรดถอนหญ้าอย่า
โวยถอนเนี่ย
ตรงนี้คือ
ต้นไม้ที่อายุเป็นร้อยร้อยปี
ใช่ เป็นต้นแอปเปิลที่เซอร์ไอแซคนิวตัน
นั่ง
ใช่ นั่งอยู่ข้างใต้ แล้วก็แอปเปิลตกใส่หัว จริงๆนะมันไม่ใช่ต้นจริงๆหรอกลูก เขาบอกว่าต้นเดิมที่เป็นต้น original จริงๆอ่ะ มันถูกพายุพัดไปแล้ว แล้วมันก็เหลือกิ่ง เขาก็เอากิ่งมาปักชำใหม่เป็นต้นแอปเปิลต้นเนี้ย ได้อย่างนั้นแหละ เอาอย่างนั้นแหละ มาม่าเจอที่ของมาม่าแล้ว
แล้วเราก็ไปกันต่อคงใช้เวลาสักห้าชั่วโมงครึ่ง
เพราะว่าอะไร
ไม่ซื้อของ
<laughs> แม่ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย
แม่
แม่แค่เข้าไปดูแผงแม่ก็ไม่ซื้อแล้วเลโอต้องไปต่อคิวถ่ายรูปกับนาฬิกาเรือนนั้นลูก
อ๋อในการแมลงไง
ใช่ นี่ถามว่าเป็นตัวอะไร มันคือตัวอะไร
ปีศาจ
Grasshopper
ไม่ มันมีปีก มีหกขา เป็นแมลงแน่นอน
คนต่อคิวเยอะใช่ไหมอ่ะ งั้นเราคงต้องกลับห้าโมงแล้วล่ะ ถ้าเราต้องต่อคิวขนาดเนี้ย เราไปกินที่กรีนิชก็ได้นะ
เราสองล้านเลย
อืม ลองสองร้านเลย โอเค โอเค
นี่
นี่ไงเขียนอยู่ตรงนี้อยู่
นี่ไงเขามีรสไว้ให้เลือกตรงนี้
แอปเปิลพาย cinnamon vanilla
Apple Pie Cinnamon Vanilla Coconut Sugar Strawberry and Cream Yogurt Rose น่าสนใจนะ Mascarpone Pistachio Dark Chocolate and Sea Salt
สตรอเบอรี่ดีกว่า
Strawberry and Cream เนาะโอเค เจลาโต้ก็จะมี single scoop คือ สองจุดเก้า double scoop สี่จุดเก้า
ข้างล่างสองจุดเก้า อ่า
triple scoop หกจุดเก้า
เลือกอะไรนะ
แล้วก็มี tiny scoop
tiny scoop หนึ่งจุดแปด
double tiny triple tiny
double tiny สามจุดสาม triple tiny สี่จุดแปด
โอ้ยโคตรโอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน แจ็คเจลาโต้ที่ Cambridge ของโอเป็นรสอะไรนะ
Strawberry and cream
strawberry and cream อ่ะแล้วของเจล่ะคะ
อ๋อ เป็นวานิลาค่ะ
อ่ะ
ทั้งหมดเนี่ย ห้าจุดแปด ปอนด์ ตกแล้วหนึ่งลูก single scoop กับโคนเนี่ย คนละสองจุดเก้า
อร่อย อ่ะ ไม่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 
ทั้งหมดร้อยกว่าบาทใช่ไหม
เนี่ย ร้อยยี่สิบหก บาท เนี่ย ร้อยยี่สิบหก บาท
โอ้แพง
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงหรอก
ของเลโอเป็นเหมือนกินโยเกิร์ตอะอร่อยมาก
ชิมเยอะสิ
อืม นี่จริงๆมันมีอีกร้านหนึ่งเนี่ยที่เราดูฟิตบิตเตอร์อะไรเนี่ย
ไม่กำลังหิวเลย
ยังไม่ได้ไปกินนะ
กินขนมปังเยอะแล้ว
มันไม่ใช่ของขวัญมันเป็นขนมปัง
อันนี้ก็มีคนต่อคิวมันร้านอะไรอ่ะ นี่ไง
พิซซ่า
ใช่ มันคือ sourdough พิซซ่าอยู่ตรงนี้ไง
หกสามปอนด์ก็ได้อยู่นะ
เออ โค้กสามปอนด์แซนด์วิชก็ประมาณ
ร้อยยี่สิบบาท
สี่จุดห้าปอนด์
อืม
ถ้าเกิดกินในร้านก็ห้าจุดสี่อย่างนี้
อืมเดินได้
ลอนดอนคิงครอส